วิธีเข้าพระงานประเภทนี้นะครับ วิธีเข้าแขนพระ งานประเภทสั่งทำแบบนี้ จะสองชิ้นสามชิ้นรวมกันนี่นะครับ ว่าทำยังไงก็ ไม่ยากนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เดินน้ำยาไว้นะครับ ทำให้ดูก่อน นี่ครับ เราก็จะทำ บีบแขนออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เลี่ยมพระเหมือนเราจับขอบเงินจับของไว้นะครับ นี่ เลี่ยมพระจับของไว้ ก็เหลือของไว้ น้อยที่สุดนะครับ ก็จะง่าย กี่ชิ้นก็ นำมาครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแกน ตัวแกนเราก็ ทำแบบนี้นะครับ ทำให้พระเข้าไปได้นะครับ เหมือนเราจับของงานจับของ แบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำให้พระเข้าไปในแกนได้นะครับ นี่นี่ มันก็จะเข้าไปพอดี กี่ชิ้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำให้ฟิตหน่อยก็จะดีนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเราก็จะมันจะจะพ้นมาแค่ตรงฝา <coughs> และเราก็ทำหน้ากากไว้ปิดข้างหลังอีกชั้นนึงนะครับ เพื่อกันเพื่อกันผ้าหลุดออกมานะครับ นี่ ทำอย่างนี้แล้วผ้ามันก็จะไม่หลุดออกมานะครับ นี่นะครับกี่ชิ้นเราก็ ทำ หน้ากากไว้ปิดแบบนี้นะครับ เราก็เดินน้ำยาทีละ พระเข้าแล้วก็เดินน้ำยาผู้กันแต้ม เดินน้ำยาทุกชิ้นให้ติดกันนะครับ พระมันก็จะอยู่ในแกนอย่างนี้นะครับ เดินน้ำยาแล้วมันก็จะไม่หลุดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเดินน้ำยาให้ติดกันทุกชิ้นนะครับ มันก็จะไม่หลุดออกมาจากกัน เนี่ยครับ พระมันจะอยู่ข้างในแกนกลางพอดีนะครับ เราก็จะทำหน้ากากมาปิด คือปิดสองชิ้น สองชิ้นให้มันติดกันนะครับ เพื่อกันไม่ให้พระหลุดออกมาด้านหลัง นี่นะครับ เราจะทำกี่องค์ก็ได้นะครับ จะทำกี่องค์เราก็ทำเว้า แกนตัวนี้เราก็ใช้ บล็อกตัวเมียวัดวาดเอานะครับ นี่นะครับ กี่องค์กี่จะแบบไหนเราก็จะทำได้หมดนะครับ คือ เราจะทำเป็นหน้ากากแบบไหนยังไงเราก็ดูนะ